เบนยามิน เชสโกบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดข่าวด่วนล่าสุดนะครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังได้รายงานนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเบนยามิน เชสโกนะครับกองหน้าชาวสโลวีเนียวัย 22 ปีของสโมสร RB ไลป์ซิกนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะเซ็นสัญญากันยาวไปจนถึงปี 2030 นะครับแต่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถที่จะคว้าตัวได้อย่างเป็นทางการเนื่องจากว่าทางด้านของต้นสังกัดของเชสโกอย่าง RB ไลป์ซิกเนี่ยมีการเรียกร้องค่าตัวเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ bid แรกของแมนยูไนเต็ดเนี่ยยื่นไปเมื่อคืนนี้อย่างเป็นทางการเนี่ยก็ต้องบอกว่า 75 ล้านยูโรบวกกับ add-on เพิ่มอีก 10 ล้านยูโรนั่นก็คือรวมแล้วทั้งหมดจะประมาณ 85 ล้านยูโรนะครับซึ่งต้องบอกว่าข้อเสนอนี้เนี่ยมันน้อยกว่าที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งคู่แข่งที่ต้องการจะได้ตัวเชสโก้ไปร่วมทีมเช่นกันเนี่ยก็ยื่นมามากกว่านะครับโดยทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยยื่นไปการันตี 80 ล้านยูโรบวกกับ add-on ในอนาคตเนี่ยอีก 10 ล้านยูโรขึ้นอยู่ตามผลงานนะครับซึ่งก็บอกว่ามากกันอยู่ประมาณ 5 ล้านยูโรแต่สิ่งที่ทำให้แมนยูไนเต็ดมีดีกว่านั่นก็คือว่าเบนยามิน เชสโก้เนี่ยก็ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับว่าสนใจที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะครับนี่เป็นเหตุผลแล้วครับที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยกล้าที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับ RB ไลป์ซิกนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดมีการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ยื่นข้อเสนอนะครับจนกว่าเบนยามิน เชสโก้เนี่ยจะแสดงท่าทีว่าต้องการจะย้ายมาร่วมทีมเท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยกันภายในแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเชสโก้เองก็สนใจที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดก็เลยทำให้แมนยูยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปซึ่งเราบอกว่าดีลนี้เนี่ยมันกระทบกระเทือนไปหลายสโมสรมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านของ RB ไลป์ซิกเนี่ยนอกจากจะต้องเจรจากันแบบเข้มข้นเพื่อที่จะต้องการค่าตัวให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยก็ขอให้ได้เพิ่มอีกสัก5ล้านยูโรซึ่งเราบอกว่า5ล้านยูโรเนี่ยก็เป็นเงินมหาศาลมากๆตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็หลายร้อยล้านบาทนะครับโดยขณะที่ทางด้านของนิวคาสเซิลเองเนี่ยเมื่อพลาดเป้าสำคัญอย่างเบนยามิน เชสโก้ทำให้ตอนนี้กองหน้ามีปัญหาทันทีเพราะว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักเองก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกคาร์ลวิลสันเองก็ปล่อยตัวแบบหมดสัญญาไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เชสโก้นิวคาสเซิลจะทำยังไงในแผงกองหน้าล่ะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของสโมสรเนี่ยเหลือกองหน้าเพียงแค่คนเดียวและอิซักก็แสดงท่าทีว่าจะย้ายออกอย่างชัดเจนและมันอาจจะไปกระทบกับลิเวอร์พูลด้วยเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเองก็อยากจะได้อิซักมาร่วมทีมถ้านิวคาสเซิลไม่ได้กองหน้ามาแทนก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะอดได้ตัวอีซักไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยดีลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายนะครับยังไม่นับรวมทางด้านของลามุสฮอยลุนนะครับกองหน้าวัย 22 ปีเช่นกันที่ก็ต้องบอกว่ากระทบกับตำแหน่งในการลงเล่นแล้วปีหน้ามีฟุตบอลโลกด้วยเพราะนั้นเนี่ยทางด้านของลามุสฮอยลุนเองก็อาจจะต้องหาทางออกอาจจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของ RB ไลป์ซิกเป็นการแลกเปลี่ยนตัวกันหรือไม่หรือว่าจะย้ายไปอยู่ในอิตาลีตามเดิมอย่างที่เขาเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะนั้นต้องติดตามกันละครับแต่ตอนนี้โรมาโน่ยืนยันว่าเบนยามิน เชสโก้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับ